ปกติเป็นคำวิเศษ หมายถึงธรรมดา เป็นไปตามเคย ไม่แปลกไปจากธรรมดา เช่นอาการปกติ เหตุการณ์ปกติ คุ้นเคยเป็นปกติ นี่คือศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ช่วงเวลาที่โลกมีความก้าวล้ำทางเทคโนโลยี เต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เข้าถึงทรัพยากรและข้อมูลต่างๆได้อย่างไร้ขีดจำกัด แต่ประชาชนในหลายจังหวัดของประเทศไทยยังคงต้องเผชิญกับปัญหาน้ำประปาที่ไม่มีคุณภาพ ไม่มีระบบขนส่งสาธารณะให้บริการ ไม่สามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้ โครงสร้างทางการศึกษาที่ไม่ได้มาตรฐาน และการถูกนำงบประมาณจากภาษีของประชาชนไปใช้กับอะไรที่ประชาชนไม่เคยได้ประโยชน์ นี่คือความปกติที่เราต้องพบเจอในทุกวันจริงหรือ พรรคประชาชนจะเข้าไปขีดเส้นความปกติใหม่ที่ดีกว่าสังคมที่เป็นอยู่ พ่อแม่พี่น้องประชาชนในแต่ละจังหวัดจะต้องเข้าถึงสวัสดิการขั้นพื้นฐานที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตในบ้านเกิดของตัวเองผ่านนโยบายทั้งห้าเสาหลักของเรา น้ำประปาดื่มได้ น้ำเกษตรทั่วถึงตลอดปี เปลี่ยนท่อน้ำ เพิ่มสถานีแรงดัน ติดตั้งระบบกรองน้ำ บำบัดน้ำเสีย ขยายพื้นที่บริการน้ำประปา ปรับปรุงคลอง อ่างเก็บน้ำ และติดตั้งเครื่องสูบน้ำพลังงานทดแทน ขนส่งมวลชนเชื่อมเมือง รถเมล์ตรงเวลา รถโดยสารไฟฟ้าสำหรับประชาชน พัฒนาเส้นทางขนส่งเชื่อมเมืองกับแหล่งท่องเที่ยว ปรับปรุงถนน มีไฟส่องสว่างและกล้อง ซี ซี ที วี พัฒนาแอปพลิเคชันเรียกรถโดยสารท้องถิ่น สาธารณสุขทั่วถึง อยู่ไหนก็ใกล้หมอ สร้างระบบแพทย์ทางไกล พบแพทย์แบบออนไลน์ พัฒนาระบบรถฉุกเฉิน กระจายรถกู้ชีพให้ครอบคลุม ยกระดับโรงพยาบาลระดับตำบล มีนักกายภาพบำบัดและทันตกรรมเพิ่มเติม สร้างศูนย์ยืมคืนอุปกรณ์ทางการแพทย์ ใช้เวียนกันในจังหวัด การศึกษาก้าวหน้า สอนทักษะอนาคต เรียนไปใช้ได้จริง พัฒนาหลักสูตรเชื่อมโยงกับทักษะชีวิต สร้างห้องเรียนตามความสนใจ ขยายทุนการศึกษา จัดทำศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิตและ Co-working Space ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ยืดหยุ่นสำหรับพ่อแม่ เพิ่มครูต่างชาติ พัฒนาหลักสูตรภาษา พัฒนาการเรียนกีฬา สร้างสนามกีฬามาตรฐาน และอบจโปร่งใส ทำงานไวรับใช้ประชาชน ยกระดับเว็บไซต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้าถึงง่าย ข้อมูลเป็นปัจจุบัน เปิดเผย พัฒนาระบบร้องเรียนออนไลน์เพื่อการติดตามผลแบบทันที เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการออกแบบโครงการในจังหวัด เปิดเผยข้อมูลการทำงานและการจัดซื้อจัดจ้าง เพิ่มระบบประเมินผลงาน ความพึงพอใจ และรับฟังข้อเสนอแนะจากประชาชนโดยตรง นโยบายทั้งหมดนี้เป็นไปด้วยการบริหารจัดการงบประมาณอบจที่มีคุณภาพ และมีหัวใจอยู่ที่ผลประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในแต่ละจังหวัดทั่วทั้งประเทศ แต่ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าพวกเราไม่ได้เข้าไปบริหารจัดการงบประมาณมหาศาลที่ถูกใช้อย่างไร้ประสิทธิภาพมาโดยตลอด มีเพียงเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเท่านั้น ที่จะสามารถส่งพวกเราเข้าไปเพื่อพัฒนาและสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิม นี่คือโอกาสในการเปลี่ยนแปลงบ้านเกิดของพวกเราทุกคน ร่วมกันสร้างความปกติใหม่ที่ทัดเทียมกับอารยประเทศ เลือกอบจประชาชน ดูแลทุกคนทั่วถึงเท่าเทียม